Alfiani.
สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้ก็พบกับช่อง Mary World นะคะ วันนี้ Mary จะพาเพื่อนๆไปรับของฟรีค่ะ อีกแล้วนะคะ Mary สอนรับของฟรีเยอะมากเลยนะคะเพื่อนๆโอเค map ที่เราต้องไปนะคะ ก็จะเป็น map อันแรกนะคะ ไม่ใช่ map อันที่3นะ map อันที่3เป็นของปลอม เราต้องเข้าอันแรกนะคะงั้นเดี๋ยวเราไปดูกันค่ะว่ารับยังไงแล้วของมันคืออะไร นี่นะคะพอเราเข้า map มาเนี่ย ก็ให้เราเดินตามแมรี่มาเลยนะคะ เพื่อที่จะไปดูว่าของมันคืออะไรค่ะ นี่ค่ะเพื่อนๆของของเราก็จะเป็นน้องแดดที่อยู่บนหัวเราพร้อมกับน้องกระต่ายที่อยู่บนหัวแดดค่ะงั้นเดี๋ยวเราไปดูวิธีรับกันเลยนะคะ นี่ค่ะเพื่อนๆให้เราเดินมาตรงนี้นะคะ เดี๋ยวแมรี่ให้ดูตรงนี้เลยค่ะ จะเป็นมินิเกมอันแรกนะคะ ให้เราเข้าไปเลยจ้าก็จะเป็นหน้าตาแบบนี้นะคะ ให้เรานะคะเดินมาตรงนี้เลยค่ะ จะเห็นได้ว่าเขากำลังเก็บกระต่ายอยู่นะคะ ให้เราเนี่ย แต่เดี๋ยวนะแมรี่ขอเดินไปก่อน ให้เรากดอันนี้นะคะจนกว่ามันจะลอยขึ้นไป เอาทำไมนี้ไม่ลอยล่ะ ทีนี้ก็ให้เรายิงไปแบบนี้นะคะ เราก็จะได้กระต่ายแล้วก็เอามันไปนะคะ แล้วก็เอาน้องเนี่ยไปวางไว้ตรงสีเหลืองอันนี้วงกลมสีเหลืองอันนี้นะคะ จนกว่ามันจะครบ5ตรงนี้เลยนะคะแมรี่ขอตัวทำก่อนนะ นี่ค่ะเพื่อนๆพอเราทำเสร็จแล้วนะคะ ก็ให้เราเดินมาตรงสีเขียวตรงนี้เลยนะคะ เพื่อนๆเดินตามแมรี่มาเลยแบบนี้นะคะ เราเนี่ยต้องไปเล่นมินิเกมอีกอันนึงที่เป็นอันสุดท้ายอันที่3แบบนี้นะคะ เข้าไปเลยจ้า พอเราเข้ามานะคะ ให้เรากระโดดจนกว่าจะไปถึงนู่นเลยค่ะ ไปเลย นี่นะคะพอมาถึงแล้วเนี่ยเขาจะให้เราเก็บกระต่ายนะคะ เอาเป็นสีทองหรือสีขาวก็ได้นะคะ นี่เอาเลย ทีนี้ก็ให้เรากลับไปที่เดิมค่ะ เสร็จแล้วก็ให้เราเดินไปที่วงกลมสีเหลืองค่ะ แล้วก็เดิน แล้วทีนี้ก็เดินไปวงกลมสีเขียวค่ะ เพื่อจะออกจากมินิเกม พอเราออกมาแล้วเราก็จะไปรับของกันค่ะ เดี๋ยวบอกนะคะว่าไปตรงไหน นี่ค่ะตรงนี้เลยค่ะ แล้วก็ให้เรากดรับน้องไปเลยนะคะ แบบนี้ค่ะ แล้วเราก็จะได้แล้วค่ะ ไปดูกันมันเป็นแบบไหนหรือสวยแค่ไหน นี่ค่ะของชิ้นแรกของเราก็เป็นประมาณนี้นะคะ ไปดูของชิ้นต่อไปกันจ้า ของชิ้นต่อไปเราก็เข้าแมปเดิมเหมือนกันนะ แล้วก็เราจะไปเล่นมินิเกมที่อยู่ตรงกลางค่ะ แต่ว่ามินิเกมอันนี้จะไม่เหมือนเดิมนะคะ อันนี้เนี่ยต้องรอให้ครบ9 คนเลยนะคะ เพื่อนๆงั้นเดี๋ยวแมรี่ขอตัวรอก่อนนะเจ้า ตอนนี้แมรี่ก็รอคนครบแล้วนะคะ ให้เราวิ่งขึ้นไปแบบนี้แล้วก็ระวังบอลด้วยนะคะ ไม่งั้นเนี่ยเราจะกลับไปที่เดิมไม่ได้หมายถึงว่ากลับออกจากมินิเกมนะคะหมายถึงกลับไปที่ที่เราเกิดเมื่อกี้นี้ ให้เรานะคะขึ้นมาแล้วก็เก็บกระต่ายแบบนี้นะคะ แล้วก็ลงไปนะคะ ทางลงมันจะมีทางลงแบบทางลงบันไดเลื่อนด้วยนะคะ มันจะเร็วขึ้น ให้เราเอามาให้ทีมเราแบบนี้นะคะ แต่แมรี่แนะนำให้เป็นแบบว่าตัวสีทองหรือว่าตัวสีเหลืองนะคะ เพราะมันจะให้คะแนนถึง 3 คะแนนเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวแมรี่ขอตัวเอาคะแนนให้ทีมของเราเพื่อที่จะไปรับของชิ้นต่อไปกันก่อนนะ โอเคค่ะเพื่อนๆมินิเกมก็ได้จบลงแล้วนะคะ เราเป็นทีมสุดท้ายเลยเหรอเนี่ย แต่ว่าไม่ต้องห่วงนะคะ มันจะเป็นชุดนี้เลยค่ะที่เราจะได้นะคะ แต่ว่าถ้าคะแนนเรายังไม่ถึงนะคะ มันจะมีให้รับตรงนี้ด้วยค่ะ ถ้าสมมติแบบว่าเราอยู่ตามนาทีที่เขาบอกหรือว่าวินาทีนะคะแมรี่ก็จะได้รับ 100 คะแนน แล้วก็ลองเลื่อนไปด้านบนนะคะ มันจะมีเต็มเลยค่ะ เพราะว่าเราได้อยู่ในแมปนี้นานนะคะ เขาก็จะให้คะแนนเรามาแบบนี้ แล้วทีนี้เราก็จะได้ชุดนะคะ แต่ว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยไม่ได้อยู่ในแมปนี้นานก็ไปเล่นมินิเกมมันก็จะได้คะแนนนะจ๊ะ นี่ค่ะแมรี่ก็ได้มาแล้ว งั้นเดี๋ยวไปดูกันว่ามันเป็นยังไงแล้วนี่กดมาที่ไหนเนี่ย นี่ค่ะชุดแรกก็จะเป็นประมาณนี้นะคะ เป็นชุดแขนยาว ชุดต่อไปก็จะเป็นแบบแขนสั้นนะคะ บ๊ายบาย
Alfiani. <laughs>